สวัสดีครับ พบกับเอมี่ อินไม่อินทผลัมนะวันเนี้ย <laughs> เอมี่ in shop ร้านอยู่ร้าน วันเอมี่วันนี้ก็ปวดเมื่อย เมื่อยไปหมดเลย เจ็บระบมไปหมดเลย วันนี้ก็ให้เพื่อนมานวด หัวฟูเลย เมื่อยสบายตอแต นวดเสร็จแล้วก็ไปหาข้าวกินแล้วก็กินยา อักเสบไปหมดแล้ว คือ คนเราอย่าปล่อยให้ตัวเองเดี้ยงนะ เพราะบางคนเนี่ย มีอยู่หลายอย่างที่มานวดสาเหตุที่มานวดอะบางคนเป็นหนักถึงจะไปนวด บางคนนวดตามเพื่อน เพื่อนไปนวดแล้วก็ไปนวด เพื่อนไม่ไปแล้วก็ไม่ไป <laughs> บางคนติดนวด ไปนวดครั้งแรกแล้วติดใจ ไปนวดอาทิตย์ละครั้ง บางคน2 อาทิตย์ครั้ง บางคน1 เดือนครั้ง แล้วแต่เวลามีเวลา ก็ไป ไม่มีเวลาก็ไม่ได้ไป คือติดนวดแบบอย่างนั้นนะ บางไอ้คนที่ติดนวดเนี่ยมีแยกไปอีก คือ นวดร้านไหนก็ได้ที่ว่ามีหมอนวด คือนวดขอให้ได้นวด บางคนนวดขอเลือกหมอผู้หญิง บางคนนวดแบบผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ได้ ขอให้มีหมอนวด บางคนนวดแบบโอ้ยร้านนี้ เต็มหมอไม่มี หมอเต็มโอ้ยไม่ได้ ต้องเอาจะเอาหมอร้านเนี้ย คือบางคนก็ไม่เป็นไร เอาไม่ไปนวดหน้า งวดหน้าก็ค่อยมานวดใหม่ร้านนี้นะ บางคนก็ไม่ไป บางคนก็ร้านนี้ไม่ว่างใช่ไหมก็ไปร้านอื่น มีอย่างนั้น บางคนก็งี่เง่า <laughs> ต้องเป็นคนนั้นชอบคนนี้ครับอะไรโอ้ ไม่รู้จะพูดอะไร คือเราปวดเมื่อยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเลือกหรอก ไปนวด <laughs> วันนี้ก็ไม่จะเอาใคร นึกขึ้นได้เพื่อนคนหนึ่งก็เลยโทรตามให้มานวด โอ้มันไม่ไหวปวดเมื่อย คือเราต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะ อย่าเอาแต่ทำงานนะ ทำงานอย่างเดียวไม่นวดไม่ผ่อนคลายเลยก็ดีเหมือนกันนะ ก็ฝากเรื่องนี้ด้วย และอีกอย่างตอนนี้ช่วงโควิด บางพื้นที่บางจังหวัดก็ เริ่มมีผู้เป็นโควิดเยอะ และธรรมดาปกติวันปีใหม่อ่ะ ตอนนี้จะต้องเป็น7วันอันตราย ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วกลายเป็นว่าอันตรายทุกวัน <laughs> แล้วก็แมสเขาบอกให้ใส่ก็ใส่เถอะ บางคนต้องซื้อแมสเป็นขนมผักปลา แต่สำหรับเอมี่นี่ ดวงไม่ต้องซื้อแมส ที่บ้านมีอีกเป็นกล่องสีดำ มีคนเอามาให้ เจ้าของสวนอินทผลัมและอันนี้เมื่อวานไปทำธุระมาเขาให้มาอีกเป็นปึ้ง ไม่เคยซื้อไอ้คนที่ซื้อแล้วก็ซื้อซื้อตลอดส่วนคนที่ไม่ต้องซื้อก็โดงก็ไม่ต้องซื้อจริงๆอ่ะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยไม่เคยซื้อแมสเลยนะ ตอนช่วงโควิดมาตอนเดือนนู้นอ่ะเขาบอกให้ไปเอา ที่อบต.อำเภอบ้านของเราอ่ะ เขาให้ไปรับเขามีคนมาแจกเราก็ไปเอามาอีก เวลาไปบริจาคเลือดเขาก็เอามาแจกอีก ไปตรงจุดไหนเขามีแจกเราก็ไปได้เราก็ได้มาอีกอ่ะ คือดวงไม่ต้องซื้อเลยนะ ส่วนคนที่ชอบซื้อก็ซื้อ ซื้อแล้วก็มาบ่นไอ้นู่นแพงไอ้นู่นถูกไอ้นี่แพงไอ้นี่ถูก <laughs> คือบางทีมันก็ต้องบ่นเหมือนกันนะเพราะบางคนเนี่ย ถือโอกาส ขายแพง บางที่90บางที่100บางที่120บางที่200 300โอ้แมสอะไรจะขายเอาขนาดนั้น โอ้ย ก็จะหากินแบบแมสกับแมสกับคนเลยยังไง โอ้ ค้าขายอย่างอื่นมันก็ได้ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เมื่อกี้ก็สักคนบนนั่นแหละ แอลกอฮอล์ก็พกไปบ้างนะแอลกอฮอล์ที่ผมมีอยู่ก็ตอนนั้นก็มีคนแจก1ขวดตอนนี้ก็ยังใช้ไม่หมดเลยใช้มั่งไม่ใช้มั่ง คือเวลาเราไปข้างนอกไปที่อื่นเขามีให้ใช้เราก็ใช้ของที่อื่นไอ้ของที่เราก็ใช้ของที่เราเวลาลูกค้าเรามานวดกับเราเราก็เอามาให้เขาใช้แอลกอฮอล์ ก็ไม่อยู่แค่นี้แหละ ช่วงนี้วันนี้ก็วันปีใหม่วันไอ้อย่างพรุ่งนี้วันนี้วันที่31ธันวาสิ้นเดือนสิ้นปี ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงบึกบึนสู้ต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้ อย่าไปคิดสั้นอย่าไปคิดอะไรมากมายที่โอ้ยกิจการ ย่ำแย่ไม่ไหวขอฆ่าตัวตายไม่เอาอย่าไปคิดอย่างนั้น เลิกคิดที่จะฆ่าตัวตายเลิกคิดที่จะโทษคนนู้นคนนี้เราพร้อมที่จะลุยจะฝ่าฟันไปด้วยกัน เราจะฝ่าไปด้วยกันนะครับ แล้วก็พบกับใหม่กับเอมี่อินทผลัมไม่อินทผลัมวันนี้เอมี่ไทยแลนด์สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า